สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะผมอยู่กับผมซอยหยุดแล้วนะ
โอ้ยช่วยด้วยเราบีบน้ำมันอยู่ดีๆมันพุ่งใส่ผมเลยอะ
โอ้โหโอ้โหอลังมากอือหือความอลังอือหือพี่จะอลังไปไหนล่ะพี่
ผม มันไม่ได้แหลกทุกคนเยอะหรอกมันแหลกเพราะเอฟเฟกต์เนี่ยแหละ
จริง เฮ้ยติดตั้งสิ
อยากได้หายากอ่ะ
อุ้ย1 ใน 69,000
อุ้ยอยากได้เทพเจ้าปูได้หายาก
เฮ้ยของดีแล้วโชคดีจริงจ้ะ เราได้หมึก ติดตั้งมา เกมนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวพบกัน EP หน้านะครับไปแล้วบ๊ายบาย
เย้